Betagro Recipes. Fresh, healthy, every day.
สวัสดีครับผมเชฟเอกนะครับวันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้มีเมนูมาแนะนำนะครับใช้สันในหมูชื่อเมนูก็คือสันในหมู สอดไส้ชีสและหน่อไม้ฝรั่งชุบเกล็ดขนมปังทอด เป็นเมนูง่ายๆผมแนะนำวัตถุดิบก่อนละกัน นะอันนี้เป็นสันในหมูนะครับส่วนอันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งกะหล่ำปลีมีหอมใหญ่มีต้นหอมแล้วก็ ราดิชนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับมาดูเครื่องปรุงก็จะเป็นพริกไทยป่นนะมีเกลือ มีเลมอนมี น้ำจิ้มสองแบบไว้กินด้วยกันนะครับ เริ่มแรกเนี่ย <coughs> สันในหมูก็จะมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะ ตัวหนึ่งจะมีแค่สองเส้นแค่นั้นเอง ตัดประมาณสัก สี่ถึงห้า นิ้ว นะครับแล้วก็แล่ออกมาแผ่ก่อนนะครับ ค่อยๆเฉือนนะครับ ระวังนิดนึงนะเฉือนแบบนี้ระวังจะบาดมือเอาเปิดออกมาแบบนี้ พลิกอีกข้างหนึ่งเปิดออกมาอีกด้านหนึ่ง นะครับแผ่ให้เขาเป็น กว้างๆหน่อย นะลักษณะแบบนี้ห้ามขาดจากกันนะ แล้วเรามีค้อนนะครับเอาค้อนอันนี้เป็นค้อนสำหรับทุบเนื้อสัตว์ เราก็ตีลงไป เพื่อให้เนื้อหมูเนี่ยมีความหนาเสมอสม่ำเสมอกัน อย่าทุบแรงมากนะทุบแรงมากแล้วเนื้อหมูจะขาดนะครับ นะครับเราได้หน่อไม้ฝรั่งมานะครับวัดดูก่อนมีเศษเหลือออกมาไหมถ้ามีเศษเหลือออกมา ตัดทิ้งไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีชีสมอสซาเรลล่านะชีสยืดมากๆเลยอันนี้ เสร็จแล้วนะครับ ใช้มือสองมือนะครับ เอานิ้วกดไว้ตรงกลางกดไส้เอาไว้ <coughs> ม้วน ม้วนให้แน่นนะครับ นะครับพยายามดูปลายทั้งสองข้างด้วยถ้ามีไส้ไหลออกมาให้ใช้นิ้วดันเข้าไป นะครับนำไปคลุกกับแป้งสาลี นะครับอันนี้คือแป้งสาลีนะ เพื่อให้เขามีผิวชั้นนอกปิดเอาไว้เคลือบเอาไว้อีกครั้งหนึ่งทำให้กรอบมากขึ้น นะครับเราคลุกไปแล้วก็เอามือปิดไปด้วย นะแบบนี้ไม่ต้องไปใช้ไม้กลัดก็ได้ เสร็จแล้วนะครับอันนี้แป้งทั่วแล้วลักษณะแบบนี้ นำมาคลุกกับแป้งเทมปุระ เสร็จแล้วนะครับเกล็ดขนมปัง นะครับแล้วก็ เอา <coughs> ลงทอด ไฟอย่าให้ร้อนมากนะครับถ้าร้อนมากแล้วเนี่ยเกล็ดขนมปังจะไหม้ก่อน ประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะสุกแล้วก็ พอดีกันแล้วชีสข้างในก็จะละลายไหลเยิ้มออกมานะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับระหว่างระหว่างที่เรารอ หมูทอดของเรานะครับทีนี้เราก็จะมาลงสลัดก่อนดีกว่านะครับนะเอาจานมาหนึ่งใบนะครับอันนี้เป็นกะหล่ำปลีนะครับซอยละเอียดละเอียดเลย นะจะได้กินง่ายๆไม่ติดคอ นะครับวางลงไป นะอันนี้เป็นน้ำเป็นสลัดด้วยเป็นหัวจานด้วยก็ได้ ทำทำก็หันไปดูหมูบ้างนะครับเสร็จปุ๊บนี่ให้เป็นแบบนี้ นะครับแล้วเราก็จะมีหอมใหญ่ นะครับหอมใหญ่วางลงไป อันนี้คือต้นหอมญี่ปุ่นนะครับใส่ลงไปด้วย แล้วก็มีราดิชนะครับสีแดงนะให้มันตัดกับสีเขียว ครับหลังจากที่สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาซับน้ำมัน นะครับใช้กระดาษซับ นะเสร็จแล้วก็ มาถึงขั้นตอนของการ หั่นลงจาน เวลาหั่นต้องใจเย็นนิดนึงนะครับนะอย่าใจร้อนใจร้อนแล้วเดี๋ยวผิวนอกจะแตกออกมา ครับจะเห็นชีสเยิ้มออกมาแบบนี้ นะครับแล้วทีนี้ผมมีน้ำสลัดอยู่นะ นะครับตามด้วยมายองเนสนิดนึง ครับเสร็จแล้วครับหมูสันในสอดไส้ชีสชุบเกล็ดขนมปังทอดลองไปทำทานกันดูนะครับ
Betagro, quality for life.